ร้อนมี
ว้าเต้น
บาย เออเออ
อ่า ก่อนเข้า
น่ารัก เม้นก่อนเข้านอน
กดติดตามเพื่อมุ่งสู่ห้าแสน sub ไปด้วยกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง
เม้นก่อน
เม้นก่อนเข้านอน
โหเดือนกุมภาพันธ์แล้วคิมเศร้าใจมากอากาศหนาวหายไปแล้วพี่อาซีช่วงเดือนมกราคือแบบหนาวทั้งเดือนชอบมาก
เออเออจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่หน้าหนาวคือหนาวยาวกว่าปกตินะแต่ไม่ว่าจะเกลียดหรือจะรักหน้าร้อนก็ซ่ากันได
ได้้
มา
มาแล้ว
นี่เลย ว้าว
เป๊ปซี่นะคะก็ชวนทุกคนออกมาจอยสนุกไปกับ Summer I Hate Love Summer with Pepsi ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ทีม love หรือจะอยู่ทีม hate ก็ซ่ากันได้ในแบบที่เป็นตัวเองเป๊ปซี่อร่อยซ่าสดชื่
เอเป๊ปซี่อร่อยซ่าสดชื่
น
น ตอนนี้นะคะเป๊ปซี่นะคะปล่อยซิงเกิล special ออกมาชื่อเพลงว่าหน้าร้อนไม่ใจร้าย Love Heat
โอ้ โอ้โห เออ
เออที่มีศิลปินตัวพ่อตัวแม่วงการ T-Pop นะคะ collab กันสี่คนปอเช่ศิวกร
อ่า
น้อง Mabelz_PiXXiE
อุ้ยปอร์เช่มาเบล
จินเหมือนกันชอบเหมือนกันค่ะวิกเตอร์พ็อกซี่
เออ โอ้โห
และที่สำคัญน้อง Jorin โฟร์อีฟค่ะ
อุ้ยสี่คนนี้คือเป็นสี่ตัว top วง top ของเมืองไทยเลยนะ
เอ็ม วี เพลงนี้มันจะเป็นยังไง
อ่ะไปดู
มา
เอ็ม วี กันเลยไหม
ไปดูไหมเราช่อง React อยู่แล้ว
เออพัดลมเออ ก็คือมาเบลคือฮอตสุดๆอ่าหน้าร้อนมีแต่คนใจร้าย
หน้าร้อน ทีมเฮดแน่นอน อุ๊ย
อุ้ย
ละลาย
ปีกระต่ายปะ เอออินเตอร์นะ
อ่ะ แล้วพีท อุ้ย
ว้าว
มาเบลลูกแม่เออ
โอ้สวยมาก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 
หาด่าเฮ้ยตอกไข่
เออ
ร้อนจนทอดไข่ได้
ว้าว
ว้าว วิกเตอร์
โอ้สงกรานต์สงกรานต์ Welcome to Thailand and play สงกรานต์นะคะ
<laughs> โอ้โห ลงไปแช่
โอ้แรปดีมากแรปดีมาก
อุ้ยเก๋มาก
Heat Love อุ้ย
ลูกเล่นอ่ะ
Devil Devil
อืม ยาน้องวิกเตอร์น่ารักอ่ะอุ้ย
อุ้ยเตะที่เลยค่ะ
โอ้ยเจลินมาแล้วเจลินอ้าว
อุ้ยคุณบอเช่โคตรเท่เลยอ่ะลูกเนี้ย
เออ
สุดๆ
เข้ามา
เอออุ้ยเท่มากโจริน
โจลินคือเท่มาก แม่ค้า
มีแต่คนใจร้าย
โอ้ยมันเหมือนเหมือนเป็นพัดลม
เฮ้ยเพลงติดหูแล้วนะ ว้าย
มาเบล
เขามีแบบจิ้นนะคะปอเช่มาเบลอ่ะเออ
มันใจนั่นเออ เคมีเคใจอะค่ะ
เออเออ
อื ม
โหจุลินหุ่นดีมาก
โอ้ยงุยมากอ่ะวิกเตอร์งุยมาก
เออทั้งสวยทั้งหล่อของจริง
เอ็น่านะ
โอ้โหร้อนมากค่ะคุณแม่
โอ้ย
เออ
ไทยแลนด์นะคะร้อน อุ้ยลูกเล่นเอ็ม
โอ้ยโอ้ยเออ
วี น่ารักมาก สมา
summer sum summer
เอ อ
ว้าว
ว้าวตัวพ่อตัวพ่อ T-Pop
โอ้โหโคตรเท่อะ
รัวมากโอ้โหโคตรเดือดอย่างเดือด
หุย ปอร์เช่นี่คือแบบ ผู้ชายในฝันนะคะ
อืม โอ้ย
อืมอุ้ย
เดือดแบบ
เดือดมากนี่นี่อุ้ยประธานแรปประธานแรปประธานแรปไว้อุ้ยมาเบลแรป
อ้า เฮ้ยมองจอ
อุ้ยอุ้ยเป็นสี่แรปเหรอว้าย ร้อนมี
ว้าย บาย
เออเออ
เออครบยัง
อุ้ยท่าง่ายอยู่นะ
แม่
เอ้ย
ตลิด
ขุดปอร์เช่คือแบบ โหดมากอ่ะดีมากอ่ะ
เขาแบ่งทีมกันไหมเนี่ย
เออ ผู้แต่ฉันชอบวิกเตอร์ลุคดีมาก
งุยอ่ะ
เออ
น้องงุยเลยอ่ะ นี่โอ้โห
อุ้ย มองใครคะเนี่ยว้าย
ไม่ว่า จะร้อนหรือจะหนาว
เย็นหมดแล้วค่ะ
<laughs>
ทันตแพทย์ต้องเข้าแล้วค่ะ อุ้ย
อุ้ย
แซบอุ้ย
ก็ ก็ love summer อยู่นะเอาจริง
เออเธอจะเกลียดเธอก็ไอ้นี่กับฉันได้เห็นปะ
<laughs> อืม
เออ
เห็นไหมร้อนกับแบบ
ไม่ว่าจะ hate หรือจะ love
ใช่ปะ
เออเป็นแบบไหนก็เป็นตัวเองได้เห็นปะ
นี่ นั่น
นั่นนั่นนี่
love น้องคนนี้ตัดผมเหมือนพิมมาเวอร์
อุ้ย
ว้ายอะไรอ่ะ อุ้ยเบรกแดนนี่
อุ้ยเป็นแบบไอ้นี่เลยกล้องแบบไอ้เนี่ย
เออ
อุ้ยจังหวะดีมาก
อุ้ยฉันชอบ beat ว่ะ
อุ้ยอันนี้คือเมืองตึกร้างปะตึกร้างที่เขาไปถ่ายเออ
เมืองทอง ว้าย
หน้าร้อนไม่ใจร้ายนะคะ Love Heat เห็นไหม
ชอบอ่ะ
ท้ายที่สุดฉันต้องหันมารักหน้าร้อนแล้วนะคะหลังจากที่ดูดู
ถูก
เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ
ผมผู้ชายหน้าร้อนน่ารักเสมอ <laughs> I love summer เลยพี่อาซี
สุดๆโอ้ จริงฉันชอบเหมือนกันโอ้โหสุดๆ เอ็ม วี นี้บอกเลยว่าเป็นการรวมตัว top แห่ง T-Pop และเป็นเพลงที่จะต้องติด
จริง
top chart แน่นอนโอ้
ฉันชอบที่เขาแบบมันเป็นลูกเล่นแรปอะ
เออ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 
เออร้องแรปกันสี่คนแล้วก็ร้องแบบ vocal กันด้วยอะ
เออเออ อุ้ย
ครบอะ
แล้วท่อนมัน hook มันติดหูมากเกลียดจังหน้าร้อนมีแต่คนใจร้ายฟังแล้วรู้สึกสดชื่นรู้สึกซาขึ้นมาเลยฉันชอบซีนที่เขาแรปปะทะกันสี่คนแล้วมันเหมือนมาทีละหน้าจอ
เกลียดจัง อืมอุ้ยแล้วมีลูกเล่นคือไม่ได้แบบตัดแค่เป็นภาพสี่คนมาแต่มีตัดแบบมีใส่จอมีจอไลท์มีคนดูอะไรอย่างงี้เก๋อ่ะ
เออ เออเออเออ เออ เออเออ แล้วมันมีตอนหลังที่มันสรุปเหมือนกับว่าทุกๆคนก็ชอบหน้าร้อนเหมือนกันเพราะว่าหน้าร้อนมันแบบมันน่ารักอ่ะมันมันเหมือนมารักกันตอนจบปะแล้วแต่ละคนที่กินอะไรเงี้ยเออ
อืม เนาะ ใช่ ทุกคนมันมันจะเห็นชัดว่าบางคนแบบมีไฟร้อนมาเจอเจอหนาวปุ๊บปิ้ง
ใช่ใช่ เออ
เออมีหัวใจขึ้น
ร้อนก็มีรักได้จะหนาวก็มีรักได้เออ
อืมแต่ชอบอีกอย่างหนึ่งชอบลูกเล่นของ เอ็ม วี มากที่เป็นแบบการ์ตูน devil อะไรเงี้ยงุ้งงิ้งมี
ซีจี ซีจี
ถูกต้องแบบมันมันเพิ่มความง มูมีอ่ะ
เออเออเออ
ความงุยอ่ะ
และ เอ็ม วี ดีนะ เอ็ม วี นี่คือเป็น เอ็ม วี แบบ
อืม
ระดับประเทศระดับโลกได้เลยอะ เอ็ม วี ดีมากอืม
โอ้ my god ตบมือให้เลยค่ะ T-Pop
โอ้ตบมือจริงๆกับ Love Heat หน้าร้อนไม่ใจร้ายค่ะ เป็น เอ็ม วี ที่เดือดที่สุดในซัมเมอร์นี้จริงๆ บอกเลยว่าเป๊ปซี่เนี่ยทำถึงมากค่ะ
มาเปลี่ยนได้ปะเปลี่ยนได้ปะ
บอกก่อนว่าจริงๆเมื่อกี้ ตอนต้นมาเนี่ยเปิดหลักเลยว่าจะเป็นวิกเตอร์โจริน เพราะเราเนี่ยเป็นโฟร์
อื ม
ไอ แต่พอไปดู เอ็ม วี ในฐานะที่เป็นนักจิ้นแห่งปี
ไว้
การันตีด้วยรางวัล Top Reaction Influencer ในปีที่ผ่านมา
อ่า
ฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันจิ้นปอร์เช่กับ
มาเบล
มาเบลมาก
มันจะฮอป
มันจะ hop อะค่ะ มันจะ hop มาก
อืม
ๆ เลยนะคะ
ไอ้นั่นมากสงกรานต์คิดถึงสงกรานต์ประเทศไทยแล้ววิกเตอร์
เออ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 
<laughs> ชวนดูเหมือนชวนเล่นปะเออน่ารักมาก
น่ารักมากเอออะไม่เป็นไร จะเลือกทีมไหนก็ได้ระหว่างทีม Love Summer หรือทีม Hate Summer
ค่ะ
ได้เลยนะคะ ก็อย่างซีซีก็บอกเลยว่าซีเลือกทีม Hate Summer
อืม
อ่ะหนูก็เลือกทีมอะไร
Love Summer ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเกลียดหรือจะรักหน้าร้อนก็ซ่ากันได้้อ่ะเป๊ปซี่หน่อยไหมล่ะ
ก็ซาได เห็นไหม
เป๊ปซี่อร่อยซ่าสดชื
สดชื่นอื
่นอืม
มอย่าลืมนะคะแชร์ moment กันนะคะว่าคุณอยู่ทีมอะไรแล้วว่า I love summer with Pepsi หรือ I hate summer with Pepsi ค่ะ
อ่าแล้วก็ฝากเพลงกันด้วยนะครับ กับเพลงหน้าร้อนไม่ใจร้าย Love Heat นะครับ ก็สามารถไปดูกันได้ที่ Account ของ Pepsi Thailand
ถูกต้องค่ะ
นะครับ แล้วก็แชร์ moment กันด้วยว่าคุณอยู่ทีมอะไรกันเนาะอ่ะวันนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมไปอุดหนุนเป๊ปซี่กันด้วยนะ หน้าร้อนนี้กินกับอะไรก็ต้องไปกินเป๊ปซี่นะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามเม้นท์ก่อนด้วยนะคะ